สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะเส็งนะคะ และนี่คือดวงประจำเดือน สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 นะคะ <laughs> เอาเริ่มที่การงานเลยแล้วกันนะคะนะ ไม่มันจะยืดเยื้อไปนะ ในเดือนนี้ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ห้างร้าน แอปพลิเคชัน ถือว่าเป็นจุด เปลี่ยน พลิกแพลง ไปในทางที่ดีขึ้น อย่างมาก จนคุณไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ อาศัยเวลาหน่อย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนกลับตาลปัตรโดยสมบูรณ์แบบ กลับไปในทางที่ดีนะคะ ชนิดที่ว่าคุณ ไม่เคยคิดว่าจะถึงขนาดนี้ค่ะ นะคะ งานประจำที่ทำอยู่นั้นโอเคเหนื่อยหนักอยู่ นะคะเหนื่อยอยู่แต่ก็ควรจะรีแลกซ์บ้าง เวลาพักก็พักนะคะเวลาทำงานแล้วก็ทำงาน นะคะ เหมือนกับว่าดวงของคุณในเรื่องของงานในเดือนนี้มีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่หนุนหลังอยู่ นะเป็น background ให้กับคุณ ก็ได้เปรียบนะคะได้เปรียบคนอื่น นะคะ นะเรื่องงานจะประมาณนี้อาศัยเวลาหน่อยแล้วก็จะดีเอง ดีมากด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะเนี่ย งานเกี่ยวกับต่างชาติเนี่ย ถ้างานประจำก็เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยอยู่ แต่มันก็เป็นอย่างนี้ทุกวัน เป็นอย่างนี้ทุกวัน ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงก็ อย่างที่บอกไปหาเวลาพักเวลาเบรกรีแลกซ์ แล้วลุกขึ้นยืนเดินไปเดินมาด้วยนะไม่ใช่นั่งอยู่กับที่ระวังปวดหลังนะคะ เอาต่อไปเรื่องการเงินดีกว่าสรุปการงานผ่านนะคะผ่านฉลุยผ่านโลดเลยค่ะ แม่ดีจริงๆเอ้าเรื่องการเงินดีกว่าก็แน่นอนนะคะเมื่องานมาดีซะขนาดนี้เงินก็ เยอะตามค่ะเดือนนี้ก็เรียกว่า คิดไว้ 9,000 ก็ได้ 9,000 คิดไว้หมื่นก็ได้หมื่นคิดไว้ 20,000 ก็ได้ 20,000 นะคะคิดไว้แสนก็ได้แสนคิดไว้ล้านก็ได้ล้าน ในเดือนนี้นะ สรุปการเงินก็ผ่านนะคะแต่ว่ามันคนเรามันทำงานทำเงินขนาดนี้มันมีเรื่องนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาเรื่องสุขภาพดีกว่า สุขภาพก็โอเคไม่มีปัญหาสามารถลุยงานทำชีวิตประจำวันปกติได้ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ อ่ะต่อไปเรื่องความรักดีกว่าคนโสดในเดือนนี้ถ้าคุณรักใครชอบใครแล้วคุณต้องลุยจีบ เดือนนี้นะต้องลุยจีบไม่นั่งอยู่กับที่ไม่ได้นะต้องลุยค่ะต้องลุยจีบใช้เวลาหน่อยนึงก็จะได้เป็นแฟน แต่ถ้าหากว่าหมายมั่นปั้นมือแล้วว่าคนนี้จะ เป็นพ่อ ให้กับลูกเราเป็นแม่ให้กับลูกเรานั้นบอกเลยว่ามันใช้เวลานานมาก มันใช้เวลานานมากเผลอๆเธอและเขาคนนั้นอาจจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยก็ได้ไม่สนใจเราเลยก็ได้ถ้าหากว่ามันนานเกินไป นะนี่คือถือเป็นข้อติติงเลยแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ให้ลดความละเอียดอ่อนบางอย่างลงบ้าง จ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ยลดลงบ้างแล้วก็เวลาที่ แฟนเรานะคะมีปัญหา ขัดข้อข้องใจอะไรของเธอและเขานั้นเราก็ควรจะตอบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักการพอสมควรแล้วก็ อย่ากระแนะกระแหนอย่าดราม่าอย่าแขวะ นะคะต้องดูแบบภูมิฐานนิดนึงดูเป็นหลักเป็นฐานนิดนึงประมาณนี้ สำหรับคนมีคู่ นะคะ ส่วนเรื่องที่จะติติงก็คงจะเป็นเรื่องของคนที่มีชีวิตครอบครัวแล้วก็ลุยทำแต่งานทำแต่เงินจนไม่ได้เหลียวมองครอบครัวลูกหลานแฟนที่บ้านพ่อแม่ ให้สนใจด้วย นะคะซื้อของมาฝากซื้อ กับข้าวมาฝากมากินด้วยกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นการสร้างความอบอุ่น ภายในครอบครัวได้ อีกอย่างหนึ่งแฟนเก่าอ่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงไม่ต้องไปโหยหาอะไรละช่างมันโยนทิ้งไปเลยสำหรับคนมีคู่แล้วนั้น ยึดถือตรงนี้เอาไว้นะคะส่วนคนโสดที่เคยมีแฟนมาแล้วนั้นก็เช่นกัน ไม่ต้องแล้วเราคิดว่าเราจะจีบคนเนี้ยก็จีบคนนี้ไป คนเก่าไม่ละ มันเจ็บช้ำน้ำใจ นะคะ <laughs> ให้หาใหม่ดีกว่าค่ะแก้วมันร้าวไปแล้วนะคะเนี่ยคือข้อติติงตามหน้าไพ่นี้ แต่ถ้าใครอยากจะเป็นโสดก็โสดได้เนี่ยค่ะโสดแล้วรวยโสดแล้วมีความสุขโสดแล้วสุขสบาย ลุยงานดีกว่า เป็นต้น นะคะในเดือนนี้ค่อนข้างดีออกหงายไพ่ออกมาแล้วโอ้โห ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัวซึ่ง ในถ้าเป็นในเรื่องของงานแล้วงานประจำคุณยังทำอยู่แต่งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติเนี่ยตรงนี้ค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นอย่างมากมาย เลยทีเดียวซึ่งมันก็นำมาซึ่งรายได้ที่เข้ากระเป๋านั่นแหละ นะคะ เนี่ย มันออกมาอย่างนี้เลย คือเป็นเด่นเรื่องงานไปเลย เพราะ The Emperor มาประกบตัวคุณอย่างนี้ก็ สุดๆละ แถมยังมี Judgment นะคะ มี Temperance อีกไพ่ของการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลย ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆ แต่รอแป๊บนึงนิดนึงนะคะ น่าจะประมาณปลายเดือน แล้วคุณจะเห็นผลมันอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน นะ ประมาณนี้ ดวงของคุณในเดือนนี้ นะคะนะ หมดแล้วหมดแล้วไม่รู้จะเอ่ยและเพราะก็เอ่ยหมดละนะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย นะคะอ่ะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ